มากันที่ค่ายรถยนต์นั่งกันบ้างอย่าง ฮอนด้า ค่ะ ซึ่งไฮไลท์ในปีนี้นะคะ อยู่ที่ Honda City Series ที่มาครบทุกเวอร์ชัน และยังมีรถในอานัตยกกันมาครบทุกรุ่นเลยค่ะ ส่วนไม้เด็ดจะมีอะไรบ้างนั้นไปพบกับคุณมณวลาเพชรพลากร ผู้จัดการทั่วไปส่วนการตลาด และวางแผนกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ บริษัท ฮอนด้า Automobile ประเทศไทยจำกัด เป็นผู้ให้คำตอบกันค่ะ
จริงๆ แล้ว ฮอนด้า อยากจะขอบคุณลูกค้าทุกท่านก่อนนะคะ ที่สนับสนุนของเรามาอย่างดีเลยทำให้ปีที่แล้วเนี่ย ฮอนด้า ก็สามารถที่จะครองอันดับหนึ่งในรถยนต์นั่งส่วนบุคคลด้วยนะคะไฮไลท์ที่อยู่ในบูธเรานะคะ วันนี้จริงๆ แล้ว ฮอนด้า เนี่ยนำยนตกรรมหลากหลายรุ่นเข้ามาให้ลูกค้าได้ชมแล้วก็ได้ช็อปกัน ส่วนไฮไลท์เนี่ยก็จะอยู่จะอยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะ ก็จะเป็น The City Series ก็จะเป็นรถขนาดเล็กนะคะ ประกอบด้วยรถยนต์ทั้งหมด สาม รุ่น รุ่นแรกก็จะเป็น City Turbo นะคะ เป็นตัวซีดาน หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ คันนี้เนี่ยก็คือให้ความทั้งสปอร์ตทั้งพรีเมียม ให้กำลังแรงม้าที่ดีเยี่ยม แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ส่วน City Series อีกคันหนึ่งก็จะเป็น City อี เอช อี วี ก็จะเป็นรถยนต์ไฮบริดของ Honda เราก็ใช้ชื่อคำว่า อี เอช อี วี นะคะ คันนี้ก็เป็น Full Hybrid เรียกว่าเป็น Full Hybrid รุ่นแรกใน segment นี้เลยก็ได้นะคะทำให้ได้ประหยัดน้ำมันแล้วก็ได้ความแรงด้วย ที่สำคัญก็มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ เรียกว่าคันนี้คุ้มค่าน่าจับจองจริงๆนะคะ สุดท้ายที่ในที่อยู่ใน City Series ก็คือจะเป็น City Hatchback ค่ะ คันนี้ก็จะเป็น ห้า ประตูนะคะ มีความอเนกประสงค์ สามารถปรับเบาะได้ มีระบบ Ultra Seat ที่สามารถปรับเบาะได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ ตามความใช้งานของแต่ละท่านค่ะ นี่ก็จะเป็นไฮไลท์ที่อยู่ในบูธ Honda ค่ะสำหรับโปรโมชั่นในปีนี้นะคะ ที่เรานำมาคือจะเป็น HONDA Big Smile นะคะ เรามีแคมเปญหลากหลายออปชันให้เลือกนะคะ อย่างเช่น Accord หรือว่า ซี อาร์ วี ก็จะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Civic เราก็จะมีฟรีประกันภัยให้นะคะ Honda พยายามที่จะทำออปชันในแคมเปญได้หลากหลาย เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของได้โดยง่ายค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถมาเยี่ยมชมบูธ Honda ได้ที่งานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ